และผู้ชอบธรรมของพระเจ้าไม่ยากเลยอยู่ในโครินธ์หนึ่งหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสามก็สี่ห้าหกเจ็ดไปถึงข้อ สิบสามเลยนะ ถ้าเราอ่านเราก็จะรู้นะความรักอดทนนาน ความรักไม่มีวันสูญสิ้น นะครับ ถึงแม้เราจะพูดภาษาแปลกๆได้แต่ถ้าเราไม่มีความรักก็ไม่มีประโยชน์อะไร เพราะนั้นสิ่งนี้ก็พระเจ้าต้องการให้เราที่เราจะต้อง มีพระพร ด้วยการพูดแต่สิ่งที่ดีและไม่ เหยียบย่ำคนอื่นไม่ว่าร้ายคนอื่นไม่ทำให้คนอื่นต้องเสียหายไม่ทำให้คนอื่นต้องปวดร้าว นั่นแหละคือสิ่งที่พระเจ้าจัดเตรียม เพื่อคนชอบธรรม คนอธรรมไม่ได้เป็นอย่างนั้นคนอธรรมเป็นเหมือนใบไม้ที่ปลิวไปปลิวมา เบาไปทางไหนก็ปลิวไปเรื่อย นะครับเพราะนั้นการที่เราเดินกับพระเจ้านะแม้สดุดีบทที่หนึ่งข้อสี่บอกว่าคนอธรรมไม่เป็นเช่นนั้น เราเป็นผู้ชอบธรรมนะเมื่อกี้แต่เป็นเหมือนแกบซึ่งลมพัดกระจายไป พอลมพัดมาก็ไปทางนึงไม่มีจุดยืน ถึงแม้เป็นคริสเตียนก็ยังไม่มีจุดจุดยืนที่ชัดเจน อย่าว่าแต่คนที่ไม่ใช่คริสเตียนเลยนะครับ คนที่ไม่คริสเตียนนี่เรายังว่าเขาไม่ได้เพราะเขายังไม่รู้จักพระเจ้าแต่ถ้าเราเป็นคริสเตียน เราต้องมีจุดยืนที่ชัดเจน นั่นคือต้องไม่เป็นเหมือนแกบ แต่ต้องเป็นผู้ชอบธรรมที่มั่นคงอยู่ในพระวจนะของพระเจ้า